กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับไก่ผมกับ Black Desert Mobile นี่ครับวันนี้นะครับตัวเกมอัปเดต patch นะฮะไม่รู้จะเรียกชื่อ patch ว่าอะไรดีเรียกว่า patch คั่นเวลาก็ได้นะฮะ เหตุผลนะครับเพราะไม่มีอัปเดตใหญ่อะไรเลยครับเป็นแค่การปรับระบบนิดๆหน่อยๆนะครับเพิ่มแบบความสะดวกสบายและ ลดการแบบเคลือบแคลงใจและการด่าตัวเกมนะฮะเพราะฉะนั้นมาดูระบบแรกนะครับที่เขาปรับมาให้นะครับอย่างแรกนะครับกด3ขีดนะครับกดชักกระตู้เข้าไปนะครับตัวชักกระตู้นะครับมีการปรับ tier เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะบางคนแบบเอ้ยอะไรวะพี่เมื่อก่อนมันจะมีแบบ on off on off ใช่ไหมตอนนี้นะครับกด tier 1ก็คือใช้เหรียญน้อยถูกไหมครับ tier 2ก็คือ on off ของเดิมนะครับและ tier 3นะครับใช้เหรียญแบบเยอะรวดเร็วนะครับเพราะตอนนี้คือเหรียญชักกระตู้หากันได้เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็เพิ่มความสะดวกสบายครับพูดง่ายๆคือลดเวลาชีวิตนะครับที่จะปล่อยมันทิ้งไว้ประมาณนั้นครับ อันถัดมานะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่พี่เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าใครดองได้ให้ดองไว้เลยนะฮะ กดมาที่ตรงนี้ครับ Lightstone นะครับตอนนี้นะครับมีการปรับ rate เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็น rate ที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างยับเยินถูกไหมฮะ ตอนนี้นะครับมีการปรับ rate เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเพิ่มโอกาสที่จะได้ Lightstone ที่เป็น stat ทั้ง 3 อันเป็นแบบ max ด้วยนะฮะเขาพูดว่าแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบ defense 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 หรือเป็น stat อะไรเงี้ย15 15 15 แบบนี้นะครับเพิ่ม rate เข้ามาให้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครดองไว้ตามที่พี่บอกไว้ว่าดองเก็บไว้เลยครับ2อาทิตย์มันมาแน่นอนนะฮะตอนนี้มาแล้วนะครับเข้าไปถล่มและวัดใจกันได้อย่างเต็มที่เลยฮะ อันถัดมานะครับจะเป็นการเพิ่มเติม rate ของการผสมหมาสัตว์เลี้ยงและการผสมม้านะฮะเพราะฉะนั้นกดเข้าไปที่เพชรนะครับคราวนี้การผสมหรือกด exchange เข้าไปนะครับปกติถ้าเรากดแบบนี้ครับมันจะไม่บอก rate อะไรอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะปกติมันจะอยู่ข้างล่างนะครับว่าแบบรวม1ตัวได้เท่าไหร่ก็นับกันไปวัดใจกด1ทีซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จำได้อยู่แล้วนะครับว่าผสม rate มันคือเท่าไหร่นะฮะจริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้คือบอกตอนนี้คือไม่รู้จะบอกทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ดีกว่าไม่บอกแล้วกันนะครับตอนนี้บอก rate มาแล้วนะครับว่าการผสมทองกับทองออกโอกาสที่จะได้ออกมาเป็นสีส้มคือกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นไปโดนกันได้ครับอันถัดมานะฮะเป็น rate ของการผสมม้านะครับเพราะฉะนั้นกลับเข้าไปที่แคมป์นะฮะแล้วเราไปดูที่คอกม้ากันนะครับที่คอกม้านะฮะตอนนี้นะครับถ้าเรากดที่คอกนะครับกดไปนะครับ ที่คอกม้านะครับการผสมนะครับถ้าเรากด tier 7กับ tier 7นะครับเห็นไหมมันจะบอก success rate มาคือ 10% นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่เดาๆกันอยู่ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่วะทำไมกดไม่เคยติดนะครับ 10% นะครับเท่ากับ rate การผสมสัตว์เลี้ยงสีทองนะฮะเพราะฉะนั้นลองมาโดนกันดูแล้วกันครับ อัปเดตเพิ่มเติมถัดมานะครับนั่นคือครับมันจะมีระบบที่เรียกว่าในการเปลี่ยนพวกของชมพูแบบนี้ดีกว่านะครับตัวนี้ปล่อยออกมาให้นะครับสมมุติเช่นนะครับเนี่ยอย่างที่เราเวลาผสมของถูกไหมปกติมันจะเอาหนังสือเนี่ยไอ้พวกหน้าๆพวกเนี้ยครับรวมเป็นหนังสือใช่ไหมฮะตอนนี้นะครับสมมุติว่าเราแบบ map มัน drop หนังสือมาซึ่งเป็นของที่เราไม่อยาก craft ครับเราสามารถเอาหนังสือนะฮะมาย่อยครับกลับไปเป็นไอ้ใบชมพูพวกนี้ได้นะครับซึ่งจำนวนการที่แลกมาก็จะเท่าๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการแบบย้ายว่าอันนี้มีแล้วไม่อยากได้อะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้จะเพิ่มให้ครับโดยที่เราไม่ต้องขายทิ้งเหมือนแต่ก่อนแล้วไปดึงมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สามารถย่อยสลับไปสลับมาได้เลยครับ ฉะนั้นอัปเดตหลักๆ main ๆของวันนี้หมดแล้วครับอย่างที่บอกว่ามันโคตรง่ายและเข้าใจง่ายนะฮะคราวนี้เรามาดูอีเวนต์กันบ้างนะครับว่าอีเวนต์มีอะไรบ้างนะครับอีเวนต์แรกนะครับง่ายมากครับตีมอนกล่อง drop แค่นี้เลยนะครับจากใจง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับอีเวนต์ที่2นะครับเป็นอีเวนต์บิงโกนะครับอันนี้ก็คุ้นเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับเป็นอีเวนต์ของการเล่นบิงโกนะครับเพราะฉะนั้นมาพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ drop ของดีไหมก็ค่อนข้างดีนะครับนี่ก็ให้มุกเยอะอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ คราวนี้มันก็จะเข้าสู่คำถามถัดมาครับพี่ครับผมรู้แล้วว่าบิงโกนี่ผมเล่นเป็นกันหมดครับแล้วปัญหาคือใบบิงโกเอามาจากไหนนะครับอย่างแรกนะครับใบบิงโกจะส่งเข้ามาให้ในอีเมลนะครับเขาบอกว่าจะให้วันละ15อันนะครับนี่ไงจริงด้วยนะฮะให้มาแล้วนะครับวันละ15ใบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้รับนะฮะก็สามารถไปรับไปโดนกันได้นะครับวันละ15ใบนะครับและนอกเหนือจาก15ใบนี้นะครับเรายังสามารถหาใบบิงโกได้จากการฟาร์มตาม map ต่างๆนะฮะเนี่ยครับกดเข้าไปดูนะครับเลื่อนลงมาเห็นป่ะมันจะ drop ให้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่าเล่นกันได้แบบเพลินแน่นอนนะครับบิงโกลีกระดานกันได้แบบสุดใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับคิดว่าหาใบบิงโกกันได้เยอะทุกคนแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ